อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม สำหรับมารยาทของบรรดานบีที่มีต่อพ่อแม่นะครับซึ่ง ท่านนะครับได้ปฏิบัติเอาไว้นะครับซึ่งเราก็จะได้นำมาเป็นแนวทางแบบอย่างในการดำเนินชีวิต การ ปฏิบัติต่อท่านทั้งสองนะครับท่านนบีอิบราฮิมนะครับได้ใช้คำพูดที่สุภาพนะครับอ่อนโยนต่อบิดาแม้ว่าท่านนั้นจะปฏิเสธต่อการเรียกร้องไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตาม ดังในสุเราะห์อัลมารยามอายะห์ที่สิบสองว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอิสกอลาลิอาบีฮิยาอะบะตาลิ ลิมาตะบุ ตะบุดูมาลายัสมาอูวะลายุบซิรูวะลายุกนีอันกะชัยอะ และจงรำลึกเมื่อเขากล่าวแก่บิดาของเขาว่าโอ้พ่อเจ้าทำไมท่านจึงเคารพบูชาสิ่งที่ไม่ได้ยินและไม่เห็นและไม่ให้ประโยชน์อันใดแก่ท่านเลย ผู้เป็นบิดาจะข่มขู่ท่านนบีอิบราฮิมจะตบตีท่านหรือทำร้ายหรือใช้ถ้อยคำรุนแรงเพียงใดแต่ท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามของเราก็จะขอดุอาให้กับท่านนั้นได้ ชี้แนะแนวทางจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และในสุเราะห์ในสุเราะห์มารยัมอายะห์ที่เจ็ด บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมสลามุนอะลัยกาซะอัสตัฆฟิรุกะละกะร็อบบีอินนะฮูกานะบี ฮานีฟะ เขาก็คือท่านนบีอิบราฮิมกล่าวว่าขอความสันติจงมีแด่ท่านฉันจะขออภัยโทษจากพระเจ้าของฉันให้แก่ท่านแท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงเมตตากรุณาแก่ฉันมาก คือไม่ว่า พ่อของอิบ ของท่านนบีอิบราฮิมจะทำร้ายท่านนบีแต่ท่านก็ยังขอดุอาให้พ่อของท่านนั้น มีความสันติให้แก่ท่านและขอให้อัลลอฮ์จงอภัยโทษจากพระเจ้าของฉันให้แก่พ่อของอิบราฮิม ฉะนั้นการที่เราจะขอพ่อขอดุอาให้กับพ่อแม่ไม่ว่าพ่อแม่ของเราจะอยู่ต่างศาสนิกต่างต่างศาสนานะครับหรือว่าจะทำร้ายดุด่าว่าเราเราจำเป็นจะต้องขอดุอาให้กับพ่อแม่ให้กับเรา ขอพ่อขอดุอาให้กับพ่อแม่ของเรานะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวชมเชยต่อท่านนบียะฮยาบินซะกะริยาอ่าท่านนบีซะกะริยาบินยะฮยาในเรื่องของการทำความดีพ่อแม่ว่า ว่า วะบัรรอบิวาลิดัยฮิวะลัมยะกุลจับบารันอาซีอาซียะ ในสุเราะห์มารยัมนะครับและเป็นผู้กระทำความดีต่อบิดามารดาของเขาและเขามิได้เป็นผู้หยิ่งยโสหรือผู้ฝ่าฝืน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวชมเชยต่อท่านนบีอีสาในเรื่องของการทำความดีต่อพ่อแม่ว่า และทรงให้ฉันทำดีต่อมารดาของฉันและจะไม่ทรงทำให้ฉันเป็นผู้หยิ่งยโสผู้เลวทรามในซูเราะห์อัลมารยัมเช่นเดียวกันนะครับอายะห์ที่สามสิบสองนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ท่านนบีนะครับบรรดาเหล่านบีได้ทำความดีต่อพ่อแม่เอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านนบีอิบราฮิมท่านนบียะฮยาท่านนบีอีซานะครับซึ่งจะเป็นแบบอย่างให้กับเราในเรื่องของการทำความดีนะครับไม่ว่าท่านทั้งสองจะมองเรา จะดุด่าว่าเราอย่างไรนะครับก็เราก็จะต้องหน้าที่ของเราเราก็ต้องหมั่นขอดุอาขอความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่ท่านทั้งสองและขอดุอาให้กับท่านทั้งสองได้เป็นอยู่ในแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างแนวทางนะครับในเรื่องของ การทำความดีต่อพ่อแม่นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในคลิปนี้ก็จะเป็น ข้อเตือนใจให้กับตัว ตัวเราเองและก็ท่าน เพื่อนๆนะครับได้เอาไปเป็นแนวทางปฏิบัติ ที่บรรดานบีนบีนะครับของเราได้ปฏิบัติต่อท่านทั้งสองเอาไว้ก็วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์